ครึ่ง3 กีบ4 กีบมันก็โหลดกันหมดนะเนี่ยคนละครึ่งไม่ใช่คนละคุกนะคนละคุกนะของอีพังลูกพังภาพมันเข้าไปแล้ว เดี๋ยววันที่12ดูมันนี่ พวกคนละครึ่งเนี่ยเคยอ่านไปแล้วปรากฏแหนประเทศไทยล้าสมัยมีแต่โครงการประชานิยมคนละครึ่งคนละแถบคนละคุกนี่ อันนี้อ่านไปแล้วปรากฏเป็นไงอ่ะอังกฤษยังเอาไปทำเลยคนละครึ่งเนี่ยเคยอ่านไปแล้วเนี่ย eat out help out เนี่ยปรากฏโอ้ยได้ผลอย่างยิ่ง เป็นไง ใน ประเทศอังกฤษเป็นสลิ่มป่ะเนี่ยมันมีคนละครึ่งด้วยเนี่ยฮะ มีอีกตกลงสิงคโปร์เป็นสลิ่มอีก เราชนะของสิงคโปร์ <laughs> เป็นไงอะฮะ ที่ด่าประเทศไทยอะเป็นไงฮะ ไม่ต้องเงียบเองกั้นใจตายไปเลยนะอย่างน้อยเป็นปุ๋ยอะหรือว่าปุ๋ยมันเป็น toxic เขาเป็นพิษฮะ นางอมอมรัดรัดนางโฟกัสนางน้ำแข็งเนี่ยพวกเนี้ยอยู่ทำไม หนักโลกนี่ เราชนะสิงคโปร์ให้ครอบครัวละ100 เหรียญเป็นประเทศไทยโอ้ยถนัดแจกนี่เรียกโฟกัสมาเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนผิดจังหวะยังไม่ด่ามันเอาข่าวดีก่อน เดี๋ยวรอมันใกล้ตายก่อนเดี๋ยวอีกนิดนึงตอนนี้มันกำลังขมแมบขมแมบขมแมบอยู่เดี๋ยวเอารูปมันลงทีเดียวให้มันเห็นแล้วช็อกนอนดิ้นนะลงนรกไปทีเดียวเดี๋ยวก่อนเราชนะสิงคโปร์ให้ครอบครัวละ100 เหรียญไอเราชนะเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยชนะนะโครงการเราชนะเดี๋ยวคนอีกเราชนะสิงคโปร์ไปแข่งอะไรวะไม่ใช่ โครงการเราชนะของสิงคโปร์เขาแจก100 เหรียญเห็นไหมจะเป็นประเทศไทยโอ้ยถนัดแจกกู้มาทำไมกู้มาใช้หนี้ข้าวหน้าไอ้พวกมึงนั่นแหละเข้าใจเปล่า นายกลีเซียนลุงหนุนช่วยประชาชนร้านค้าแผงลอยแจก 200,000 ครอบครัวให้ซื้อสินค้าจ่ายค่าบริการขอบคุณ Thailand Vision เนี่ย ทั้งโลกเขาก็ต้องกระตุ้นกันทั้งนั้นนะ มีมาตรการทั้งรัฐสวัสดิการถูกไหม มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องแบ่งให้ออกนะเว้ยไม่ใช่มาเหมาด่ากันโง่เป็นควายเงี้ยกินฟางไปแล้วก็เป็นฝ่ายค้านกับเป็นกบฏสองอย่างอยู่ในคุกก็ดีแล้วโลกมันยุติธรรมที่สุดแล้วเนี่ย เป็นไงเขาก็ทำแล้วไงตกลงลีเซียนลุงเป็นสลิ่มเหรอ บอริสยอนสันเป็นสลิ่มเหรออังกฤษอ่ะ เขาก็หาวิธีที่ดีสุดของประเทศเขาสุดท้ายก็มาลงวิธีนี้ พอประชาชนไม่มีเงินก็ต้องมีส่วนหนึ่งก็ต้องแจกกระตุ้นทั้งรัฐสวัสดิการทั้งเยียวยาถูกไหมทั้งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่ไม่รู้เรื่องยังพูดได้เลยอ่านข่าวมาเนี่ยนะเป็นสสโง่เสงเคร่งขนาดนั้นจะเป็นไปทำไมเงินเดือนเป็นแสนน่ะ วันๆได้แต่แซะคนโน้นแซะคนนี้ง่ายจะตายเปิดเฟซบุ๊กวันๆแล้วก็กดดจลดจลนางอมรัดของเองเขียนจลพอพดอมอยู่ในปาก ใจเบานี่เอามาได้แล้วคันนี้มันใกล้ตายแล้วเอาขึ้นมานี้ ตอนนี้ <laughs> เห็นด่ากันคนโน้นคนนั้นเป็นลูกสลิ่มต้องออกมาขอโทษนางโฟกัส พ่อเองอะมาสมัคร ในนามพรรคประชาธิปัตย์นะจริงก็ไม่ได้หลักกบาลเราหรอก ขำอะคุณดำรงนาวิกไพบูลย์นะท่านบอกโฟกัสลูกสลิมนะไม่ต้องขอโทษแทนพ่อมึงนะถามหน่อยโฟกัส ตื่นยัง ตะวันโด่งส่องตูดแล้วตื่นยัง โฟกัส พ่อเองเป็นสลิม นี่ พ่อโฟกัสลงชิงเก้าอี้สวมเสื้อประชาธิปัตย์แล้วไงอะ ฮะ ต้องออกมาขอโทษเหมือนน้องลูกหนังไหมถามหน่อยนางโฟกัสตื่นยัง พ่อมึงอะสวมเสื้อประชาธิปไตยลงชิงเก้าอี้สกบางกอกน้อยในนามประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นสิทธิ์ของพ่อเขาอะ ก็ไม่แปลกหรอกบ้านหนึ่งอะคนหนึ่งก็หลายค่าย แต่เองเที่ยวไปตามละลานอุ้ยพ่อเองทำไว้โน่นนี่นั่นพ่อเป็นสลิมพ่อเป็นพันธมิตรพ่อเป็นกบสแล้วไงอะนี่ไงดำรงนาวิกไพบูลย์บอกโฟกัสลูกสลิม อย่างเงียบนะมึง ต้องออกมาขอโทษไหมจ๊ะหรืองานที่นี้ไม่เกี่ยวเป็นเรื่องส่วนตัวพอคนอื่นเขาเกี่ยวอีเวน พอบอกลูกหนังต้องเกี่ยว ลูกพี่ตัวสรัญยูเดี๋ยวมันบอกไม่เกี่ยวหรอกเป็นเรื่องพ่อตกลงยังไงมาตรฐานเป็นไงฮะไอ้พวกนี้แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเนี่ยฮะมาซื้อแล้ววิตามินซีเดี๋ยวขึ้นมานะตอนบ่ายเนี่ยโฆษณาวิตซีดีสุดกินวันละเม็ด1,000 มิลลิกรัมเนี่ยจะได้หายเป็นโรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด ใจยังนี่ ยังไม่เข้าข่าวหรอกนี่เข้าแล้วตอนนี้หมดไปกี่นาทีเนี่ย35 นาทีเข้าข่าว โด วันนี้ที่จะพูดคือเรื่องเลือกตั้งกทมซึ่งยังไม่รู้เลือกเมื่อไหร่ โอ้แต่มันได้ผลจริงๆนะ presale เขาเนี่ยยังไม่รู้เลยเลือกเมื่อไหร่เนี่ยยังไม่มีวี่แววเลยนะได้ข่าวว่า กลางปีหน้าไม่รู้